นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยอมรับ มีข้อมูลข่าวสารที่ออกมาบางส่วนมีการบิดเบือน ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังเช่นมีการขุดระเบิดแล้วมาวางไว้แม่ทัพภาคที่สองยืนยันเรื่องนี้ ไม่เคยมีทุ่นระเบิดมารุกล้ำบริเวณจุดนั้นภาพนั้น ถือเป็นภาพเก่าทางฝั่งขวาของปราสาทพระวิหาร ซึ่งถือว่าเป็นเขตที่มีทุ่นระเบิดแต่ทางการไทยก็พยายามตรวจค้น และดำเนินการจับกุมอยู่แล้ว ดังนั้นกระแสข่าวที่บอกว่ามีการบุกเข้ามานั้น แล้วมีการวางทุ่นระเบิดขณะที่ประเทศไทยยังนิ่งถือเป็นการสร้างความ สับสนและทำลายศรัทธาความร่วมมือของประชาชน ซึ่งไม่เป็นผลดี ส่วนการรุกล้ำ สองร้อย เมตรนั้นทั้งหมดนี้อยู่ที่คณะกรรมการ เจ บี ซี ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนกำหนดแต่ละฝ่ายมีจุดที่ข้อมกัน ดังนั้นจึงกำหนดให้เป็น No Man's Land เมื่อมีการเข้ามาในจุดนี้ ซึ่งฝั่งกัมพูชาคิดว่าเป็นจุดของเขา ดังนั้นจึงเป็นการละเมิดข้อตกลงของ เจ บี ซี ข้อ ห้า ซึ่งไทยก็มีข้อมูลหลายอย่างอย่างไรก็ตามถือว่าไทยได้เริ่มต้นจากจุดสันติวิธี และเชื่อว่า เจ บี ซี จะมีคำตอบได้หากกัมพูชาไม่ยอมรับในประเด็นปัญหานี้ ดังนั้นต้องรอข้อสรุปทั้งหมดจากการประชุม เจ บี ซี ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ที่กรุงพนมเปญ ถือเป็นกลไกระหว่างประเทศที่ไทยทำกับชายแดนทุกภาคส่วน ที่จะมีการพูดคุยกันในทุกระดับแต่ปัญหานี้ เมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้นหากย้อนไปเมื่อปีระหว่างปี ห้าสิบสาม ถึง ห้าสิบสี่ ก็ได้ใช้เวทีนี้ทำให้ยุติสงครามและสู้รบ ซึ่งก็ใช้กลไกนี้ทุกฝ่ายยอมรับว่าต้องดำเนินการเช่นนี้วันนี้ไทยต้องการให้กัมพูชายืนตามกลไกองค์ เจ บี ซี ย้ำว่าจุดที่ กัมพูชามาตั้งคือ No Man's Land ที่ยังไม่มีข้อสรุปว่าเป็นจุดของใครดังนั้น อยากให้กลับมาอยู่จุดเดิม โดยแม่ทัพภาคที่สองบอกกับตัวเองชัดเจนว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์ได้ถอยมาในจุดเดิม แต่กัมพูชาไม่ยอมถอย ถือเป็นการละเมิดข้อตกลง แต่ไม่ใช่เรื่องบุกแผ่นดินไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องมีการถกเถียงกันยังไม่จบเพราะเป็นปัญหาชายแดน ที่ยังต้องมีการพูดคุยกันอยู่ ดังนั้นกลไก เจ บี ซี จึงสำคัญว่ากัมพูชาละเมิด หรือไม่เพราะจะมีฝ่ายเทคนิคต่างๆพี่พร้อมไปดูที่จริงขณะนี้ ใครรออยู่ดังนั้น สิบสี่ มิถุนายนนี้ จะมีความชัดเจน นายภูมิธรรมยืนยันอีกว่าสิ่งที่ทำไม่ได้ยอมใครแต่ยืนยันไทย เริ่มต้นจากสันติ และความเป็นห่วงนำไปสู่การใช้กลไกระหว่างประเทศที่มีอยู่ในการแก้ปัญหา ดังนั้นส่วนตัวไม่ว่าใครหากจะเอาชนะตนเองทางการเมืองหวังทำลายเครดิตตนเองแต่เรื่องของประเทศชาติไม่ควรเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาใช้เอาประโยชน์ทางการเมืองหรือสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้น ดังนั้นสิ่งที่ตนเองพูดยืนยันได้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามนายภูมิธรรมระบุว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติได้มีการประชุมชุดเล็กหารือติดตามประเด็นสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไปแล้วเมื่อวานนี้ สี่ มิถุนายน ซึ่งจะมีการตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อติดตามเรื่องนี้โดยเฉพาะขออย่ากังวลเรื่องนี้พลาดไม่ได้โดยวันนี้ ห้า พฤษภาคม ไม่ได้เข้าพบหารือกับนายกรัฐมนตรีในช่วงบ่ายแต่ได้มีการรายงานสถานการณ์จากการลงพื้นที่ผ่านทางไลน์ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ส่วนที่กลุ่มคปท.จะเดินทางไปที่กระทรวงกลาโหมเรื่องนี้ไม่เป็นไร ซึ่งจะมีตัวแทนรับหนังสือยืนยันว่าตนเองไม่ได้หนีแต่มีภารกิจประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลตลอดทั้งวัน เพราะตนเองได้ทำงานสองกระทรวงทั้งทำเนียบรัฐบาลและกระทรวงกลาโหมย้ำว่าไม่ได้หนี นายภูมิธรรมยังกล่าวถึงการประชุม ไอ เอส เอส Shangri-La Dialogue เวทีหารือด้านความมั่นคงที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชีย แปซิฟิกที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งมีรายงานว่ากัมพูชาอาศัยเวทีนี้ฟ้องเรื่องทหารไทยทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตจากเหตุปะทะที่ช่องบกว่าไม่ใช่การฟ้องข้อเท็จจริงคือในช่วงที่ตนกับฟิลิปปินส์และเอสโตเนียสามประเทศขึ้นไปพูดเรื่องการสร้างเครือข่ายข้ามภูมิภาค ซึ่งระหว่างเปิดให้ซักถามมีทหารกัมพูชาที่ไม่ใช่ระดับตัวแทนใหญ่ได้สอบถามฟิลิปปินส์ว่า ในกรณีที่เกิดปะทะของไทยกัมพูชาควรจะทำอย่างไร ซึ่งทางฟิลิปปินส์ไม่ได้ตอบคำถามนี้ซึ่งไม่ใช่ตัวแทนของกัมพูชาขึ้นไปพูดบนเวที ดังนั้นไม่ถือว่าเป็นสาระที่เราต้องทำอะไรแต่ถ้าเป็นตัวแทนเราต้องประท้วง ส่วนการระบุว่ากัมพูชาผิดข้อตกลง เจ บี ซี ข้อที่ห้าใครจะมีบทลงโทษหรือบทตอบโต้อย่างไรนายภูมิธรรมกล่าวว่าตั้งแต่มีการเผาศาลาตรีมุขเราก็สั่งกองทัพบกให้มีการเตรียมพร้อมว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นซึ่งกองทัพบกก็เตรียมการตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตนจึงบอกว่ามั่นใจได้ว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกองทัพมีความพร้อมซึ่งการละเมิดข้อตกลงถึงต้อง มีการประชุม เจ บี ซี เพราะหยุดไปนานพอสมควรแล้วโดยครั้งสุดท้ายไทยเป็นเจ้าภาพ ดังนั้นไทยจึงเสนอให้กัมพูชาจัดประชุม ซึ่งถ้าไม่พร้อมไทยก็จะจัดเองซึ่งจริงๆตนเสนอว่าอยากให้จัดประชุมภายในวันที่ หก มิถุนายนจะได้รีบจบแต่รัฐมนตรีเขตแดนของกัมพูชาติดภารกิจอยู่ที่แคนาดาแต่เขาก็บอกว่าจะรีบให้เร็วที่สุดสุดท้าย จึงสรุปว่าเป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่กรุงพนมเปญ ซึ่งเราก็ยอมรับได้ ซึ่งมีการประชุมคณะของฝ่ายไทยตั้งแต่ตนอยู่สิงคโปร์ โดยมีทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การต่างประเทศกองทัพไทยกองทัพบก และฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็เตรียมพร้อมไว้แล้ว